jennie ส่งต่อความฮอตในแคมเปญ Calvin Klein Spring สองพันยี่สิบสี่ ฮอตอย่างต่อเนื่องกับ Calvin Klein ล่าสุดกับแคมเปญ Spring สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้ร่วมงานกับ Global Brand Ambassador jennie แห่งวง BLACKPINK อีกครั้ง ส่งภาพถ่ายที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ในแบบของ Calvin Klein Underwear และ Calvin Klein Jeans แคมเปญนี้ได้ช่างภาพฝีมือดีอย่างเมิร์ดอาราสมาเผยความมั่นใจปนขี้เล่นของ jennie ที่พาแบรนด์ Calvin Underwear และ Calvin Jeans กลับมาพร้อมกับ Energy อันสดใสที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ยกระดับของแบรนด์ไปสู่ความเป็น iconic jennie สวมใส่ underwear จาก สอง คอลเลกชันล่าสุด Intense Power และ Minimalist โดย Calvin Klein ในซีซั่นนี้ยังคงยึดคอนเซปต์เรียบง่าย สวมใส่สบาย เป็นตัวตนของแบรนด์ คอลเลกชัน Intense Power ที่มาพร้อมกับรูปทรงคลาสสิกและขอบยางโลโก้เอกลักษณ์ของ Calvin Klein ที่ถูกอัปเดตใหม่ด้วยดีไซน์ตัวอักษรหนา ส่วนคอลเลกชัน Minimalist ดีไซน์สวมใส่สบาย เย้ายวนเปิดเผยตัวตนได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีกางเกงยีนขากระบอกดีไซน์จากยุค เก้าสิบ silhouette แบบทรงกลม loose fit เหมาะกับฤดูใบไม้ผลิรวมไปถึงฤดูอื่นๆ ในซีซั่นนี้ยึดคอนเซปต์เรียบง่าย สวมใส่สบาย และอัปเดตดีไซน์คลาสสิกด้วยสไตล์เหนือกาลเวลา อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ